ว่าจะแฮปพี่ครับพี่ครับผมขอ Robux หน่อยได้ไหมครับ ไอ้หนูเองขอถูกคนแล้วแหละ แต่กูไม่ให้มึงหรอก อยากได้ก็ไปเติมเอาเลย ไปเติมเอาสิที่ไดบัคนาเว็บเติม Robux สุดคุ้มเริ่มต้นที่ rate 6 บางครั้งอาจจะถึง rate 10 มีทั้งระบบ ID Pass และแบบกลุ่ม เติมได้แล้ววันนี้ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะสวัสดีเหล่าพิกกี้แล้วก็สวัสดีเหล่าคนที่เล่นพิกกี้มายาวนานกว่าล้านปีนะครับนะอยู่ผมซินฮะจากช่อง MAOKUMA Channel นะครับเราอยู่กันใน Roblox Piggy นั่นเองนะฮะก็ตอนนี้นะครับพิกกี้ได้ปล่อยภาค 2 มาเรียบร้อยแล้วนะเป็น Piggy Book 2 นั่นเองนะฮะเป็นเรื่องต่อจากภาคแรกนั่นเอง ซึ่งใครที่ยังไม่ได้ดูสรุปภาคแรกนะฮะสามารถกดได้ที่มุมขวาบนนะฮะไปดูสรุปภาคแรกกันก่อนได้เลย ผมได้ทำการสรุปตั้งแต่ chapter 1 ยัน chapter 12 เลยนะฮะแล้ววันนี้ครับผมนะ book 2 ก็ได้ออกมาแล้วภาค 2 นะครับก็มีแค่ chapter แรกเท่านั้นนะฮะนี่คือหน้าตาของ Piggy Book 2 นะฮะตัวละครสำคัญในเรื่องนี้ก็จะมีเจ้าหมาป่าตัวนี้นะฮะซึ่งผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเข้มข้นเลยทีเดียว ก่อนจะเริ่มการฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อให้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะฮะคลิปวิดีโอนี้ผมจะทำเป็นวิธีการผ่านใน chapter ต่างๆนะฮะและก็เนื้อเรื่องผมจะพากย์ไทยให้ด้วยนะครับมานะฮะเริ่มกันที่ chapter แรกกันเลยดีกว่าครับผม พร้อมกันแล้วฮะลุยกันเลยครับ let's go ตอนที่ 1 ตอกซอกซอย เอาล่ะคุณนักสืบนายแน่ใจนะว่าเขาอยู่ที่นี่จริงๆน่ะ ตามเบาะแสและก็เท่าที่ผมตรวจสอบมา ผมมั่นใจว่าเขาอยู่ที่นี่จริงๆนะครับ โอเคทุกคนสวัสดีกันอีกรอบหนึ่งนะครับก็ในภารกิจในครั้งนี้นะฮะเป็นภารกิจที่เรามาที่ตอกซอยแห่งหนึ่งนะครับเพื่อมาตามหาใครบางคนส่วนวิธีจะผ่านด่านนี้นะครับง่ายมากๆนะฮะผมขอให้ทุกคนจำ3สิ่งนี้ไว้ก่อนนะครับแมปนี้นะฮะมันเป็นการไขปริศนาเล็กๆน้อยๆก็คือมันจะให้เราใส่รหัสเพื่อปลดประตูนะฮะเราต้องไปหารหัสนะครับ3ที่ด้วยกัน และก็ item ที่ต้องติดตัวอยู่หลักๆนะฮะควรจะติดตัวเลยนะครับก็คือ 1 ไขควง 2 กรรไกรแล้วก็ 3 ไม้ม็อบฮะหรือว่าไม้ถูพื้นนั่นเองส่วนนะครับวายร้ายที่มาตามล่าเราในครั้งนี้นะฮะเป็นน้องเล็กคูนนะฮะซึ่งใส่ชุดโจรด้วยน่าสงสัยมากๆเลย ซึ่ง quest ในครั้งนี้นะฮะเราต้องหานะครับกุญแจเพื่อไปเปิดประตูต่างๆนะฮะเพื่อจะหาเป็นรหัสนะครับที่จะแปะอยู่ตามฝาผนังหรือว่าอยู่ที่พื้นนะฮะเราก็ต้องหาไปเรื่อยๆเนาะ โดยรหัสตัวแรกนะครับจะซ่อนอยู่ในร้านทีวีอันนี้นะครับร้านขายทีวีให้เราเดินเข้าไปฮะสังเกตได้ว่ารหัสตัวแรกนะครับจะเป็นเลข9นะฮะซึ่งในแต่ละคนเนี่ยรหัสจะไม่เหมือนกันนะครับให้จำไว้นะฮะแล้วก็เอารหัสตัวนี้นะฮะไปใส่นะครับตรงประตูที่มันให้เราใส่รหัสนะฮะส่วนกุญแจสีเหลืองนะครับให้เรามาไขนะฮะเพื่อเอาไขควงอันนี้นะฮะไปเปิดประตูลับอีกอันหนึ่งเพื่อจะเปิดดูรหัสอันที่2นั่นเองนะฮะ โอเคเมื่อกี้เราก็จำรหัสตัวแรกมาได้แล้วเนาะเราก็เอามาใส่เลยฮะที่ประตูตรงนี้นะครับ นะฮะมันจะมี3อันด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นเลข9ใช่ไหมเมื่อกี้โอเคใส่9ไปเลยนะฮะแล้วก็เรามีไขควงมาเปิดประตูอันนี้ฮะประตูใกล้ๆกับ ตรงนี้เลยเป็นห้อง control นะฮะแล้วก็จะมีรหัสอีกตัวหนึ่งเป็นเลข5ใช่ไหมโอเคขอจุกก่อนฮะ เราก็ต้องใส่เลข5ตรงกลางนะครับ โอเคเพื่อนกูแตกไปแล้วนะฮะโอเคเหลือรหัสสุดท้ายครับผมเดี๋ยวเราต้องไปหารหัสตัวสุดท้ายกัน ตายโหงกันแล้วเพื่อนกู รหัสตัวสุดท้ายนะฮะจะอยู่กับบ้านใกล้ๆเลยนะครับแต่ว่ามันมีน้ำนะฮะน้ำแม่งหยดอยู่นะฮะเราต้องไปหาไม้ม็อบมาเพื่อจะชำระล้างตรงนี้นะครับเพื่อจะไปดูรหัสตัวต่อไปนั่นเองนะฮะไปหาไม้ม็อบมาเนาะ โอเคเหมือนว่าเพื่อนเราจะได้ไม้ม็อบแล้วแล้วก็เอาน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราเดินตรงมานะฮะจะมีรหัสตัวสุดท้ายอยู่โอเคเลข7ครับผมเรียบร้อยให้เรารีบวิ่งไปที่นะครับหน้าประตูใส่รหัสเลยนะฮะไป go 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 นะฮะระวังเจ้าและคูณด้วยนะครับนะไปใส่รหัสกันเลย โอ้เพื่อนเราก็ตายห่างกันหมดแล้วนะครับตอนนี้เหลือกันอยู่2คนนะครับเราก็ใส่เลยฮะ โอเคเรียบร้อยแล้วเราก็เจอกับนี่ฮะเจ้าหมาป่าวิ่งไปว้าว อู้แล้วมันขึ้นด้านบนด้วยส่วนตรงนี้นะฮะเราต้องการกรรไกรครับผมบอกแล้วฮะ3สิ่งต่อไปนี้นะครับคนติดตัวไว้กรรไกรไขควงและก็ไม้ม็อบ สิ่งจำเป็นที่จะผ่านตรงนี้นะฮะก็คือเอากรรไกรไปไขไอ้ป้ายตรงนั้นเมื่อกี้นะฮะแล้วก็เอาไม้ม็อบนะฮะมาถูพื้นตรงนี้นะครับแล้วก็เอาไขควงนะครับมาขันตรงนี้อีกนะฮะแล้วก็ต้องการกุญแจขาวอีกนะฮะต้องอย่างน้อยสัก3คนนะครับถึงจะสามารถแบบปลดล็อกแบบรวดเร็วได้นะฮะโอเคหรือใครที่แบบมีเล่นอยู่คนเดียวก็ต้องไปวิ่งสลับไปสลับมากันนะฮะแนะนำก็ หาเพื่อนเล่นนะครับอย่าโซโล่มันยากนะครับโอเคเพื่อนเรามาแล้ว เพื่อนเราเอากุญแจขาวมาแล้วลุยลุยลุย go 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 เรียบร้อยฮะ ไอ้เจ้าหมาป่าแกถูกจับแล้วข้อหาขโมยอาหารร้านป้าเพ็งส้มตำรสเด็ดและอย่างอื่นอีกภายในเมือง ไม่เอานะไม่เอานะคุณตำรวจฉันขอโทษฉันแค่ขโมยสิ่งของพวกนี้ไปให้ครอบครัวของฉันเท่านั้นเองนะ นายก็รู้นี่ว่ามันผิดกฎหมายของเมืองนี้ขอโทษนะเจ้าหมาป่าน้อย ใจร่มๆนะไอ้หนุ่มไอ้แรคคูนไอ้ลัสฉันคิดว่ามันไม่คุ้มเลยนะที่จะทำแบบนี้
อะไรทำไมไอ้พวกนี้จะจับพวกเราไปใช่ไหมเนี่ย
จับนะฉันจับอยู่แล้วแต่คงจะดีกว่านะถ้าหากจัดการพวกแกออกไปเนี่ย
เฮ้แต่นี่คงจะเป็นครั้งสุดท้ายที่พวกแกจะได้เจอพวกเราแล้วแหละ
ฉันว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันไม่ค่อยจะถูกต้องเลยนะ เอาน่าฉันรู้ว่าคุณหมายถึงอะไรแต่น่าเสียดายนะมันควรจะเป็นสิ่งที่มันควรจะเป็นอยู่แล้วแหละ แต่มันไม่มีอะไรที่เราสามารถทำได้เลยหรือไงวะ เราทุกคนต่างมีหน้าที่นะน้องเทพทูเราทำสิ่งนี้ไปเพราะเราต้องทำไม่ใช่ทำไปเพื่อต้องการจะทำได้เวลาออกจากที่นี่กันแล้วไอ้หนุ่ม นายจะไปกับฉันไหมล่ะน้องเทพทู มาเร็วจอสมาแล้วมาเล่นกับพวกเราแล้วทำไมนายจะมากับพวกเราไม่ได้ล่ะแล้ว ฉันเล่นได้ด้วยจริงเหรอฉันเป็นหมูตัวเดียวส่วนพวกคุณเป็นม้าลายทั้งสองตัว แล้วนายจะมาไหม จะไปที่ไหนกันเหรอ
เธอจำวิทยุสื่อสารอันเก่าๆได้ไหม เราเจอจากการหาครั้งนั้นน่ะ
เออใช่แล้วมันเป็นไงบ้างอะยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่าล่ะ
ใช่ มันยังใช้ได้อยู่ แต่ว่านายต้องไปหาแบตเตอรี่มาใส่มันนะ
โพนี่และฉันจะไปที่ร้านค้าเพื่อหามันนายจะมากับเราด้วยไหม อยู่แล้วแน่นอน 100% จัดไปไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บไปกันเลย เป็นไงกันบ้างฮะกับ chapter แรกนะครับนะเนื้อเรื่องก็ยังไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่นะครับเป็นการ flashback เฉยๆแต่ผมว่าหลังจากนี้น่าจะเริ่มมันกันแล้วฮะติดตามกันใน episode หน้าครับผมกับ Piggy Book 2 chapter ที่ 2 ฮะเจอกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยไปแล้วบ๊ายบายครับผมอย่าลืมนะครับย้ำอีกรอบอย่าลืมไขควงกรรไกรและไม้ม็อบไม้ถูพื้นไม่งั้นมึงไม่ผ่านแน่นอนจบ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป